ผมเห็นตั้งแต่มาริโอเข้ามาก็คือดูว่าเหมือนทีมมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเหมือนน้องๆทุกคนเล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้น
อืม อืม
แล้วก็
อืม
สภาพจิตใจสภาพร่างกายของน้องๆหลายๆคนเนี่ยดีขึ้น
อืม
เปลี่ยนไปจากแต่ก่อนอะไรเงี้ยผมก็เลยมองว่าแบบว่าคือสุดท้ายแล้วมันน่าจะเป็นวิธีการของโค้ชที่แบบจะทำยังไงให้นักฟุตบอลคนนั้นมีความมั่นใจมากขึ้น
อืม กอล์ฟมา กลับมาหลายวันแล้ว ยังไม่ได้มีโอกาสพูดคุย ถามกับบรรยากาศความรู้สึกการกลับมา เอ่อ เมืองทองอีกครั้งหนึ่ง บ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงบ้าง?
ก็เหมือนเดิมครับก็รู้สึกดีใจอยู่แล้วที่ได้ได้กลับมา
อืม อืม
ก็คือปีที่แล้วก็ผู้ใหญ่ให้โอกาส
อืม
ได้ไปเล่นมากขึ้น ผมว่าก็มองมองเป็นเรื่องที่ดีอะไรเงี้ยผมอาจจะได้
อืม
เล่นมากขึ้นและได้พัฒนาตัวเองด้วย แล้วก็ได้กลับมาครั้งนี้ก็รู้สึกดีใจก็น้องๆหลายๆคนก็ยังยังอยู่ที่นี่เหมือนเดิม น้องๆมาถึงก็พี่ใหญ่มาแล้วพี่ใหญ่มาแล้ว
<chuckles>
ไอ้เราก็เขินๆนิดนึงครับ แต่ว่าหลายๆคนก็ไล่ๆกันอยู่มียังมีต้นยังมีต้า
<laughs> อา
ที่แบบยังพอแบบเอ้ยใกล้ๆกันหน่อย แต่ว่าน้องๆหลายๆคนยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอะไร
อืม
ครับ
ครับ พอมีคนที่จะคุยได้ด้วยบ้างอยู่ <chuckles>
ก็มีด้วยบ้าง แล้วก็น้องๆตอนนี้ก็เข้าเข้ามาคุยด้วยบ้าง แล้วเราก็ต้องไปคุยกับน้องๆบ้าง หลายๆคนอาจจะเกร็ง
อืมครับ
ครับ
พี่เห็นวันแรกที่กอล์ฟมา กอล์ฟบอกว่า กอล์ฟก็ตามดูอยู่ เห็นน้อง ๆ ทำงานหนักในปีที่ผ่านมา คือในการทำงานหนักของ ของน้อง ๆ กอล์ฟมองจากข้างนอกในปีที่แล้วคือยังไงครับ?
คือผมเห็นตั้งแต่มาริโอเข้ามาก็คือดูว่าเหมือนทีมมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเหมือนน้องๆทุกคนเล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้น
อืม อืม
แล้วก็
อืม
สภาพจิตใจสภาพร่างกายของน้องๆหลายๆคนเนี่ยดีขึ้น
อืม
เปลี่ยนไปจากแต่ก่อนอะไรเงี้ยผมก็เลยมองว่าแบบว่าคือสุดท้ายแล้วมันน่าจะเป็นวิธีการของโค้ชที่แบบจะทำยังไงให้นักฟุตบอลคนนั้นมีความมั่นใจมากขึ้น
อืม
แล้วผมก็เลยมองว่าเหมือนทุกคนแบบคือทุกคนพร้อม
อืม
แล้วผมคิดว่าแบบตอนคือปีเนี้ยที่ผมมาผม อาจจะบอกน้องๆว่าแบบเฮ้ยเราอาจจะไม่ใช่ดาวรุ่งแล้ว เพราะปีที่แล้วเราแสดงให้เห็นว่าเราสู้กับทีมใหญ่ๆได้หลายทีมเลย
อืม อืม
ผมก็ตามดูอยู่ แล้วก็พอได้กลับมาก็มาเห็น
อือฮึ
เอ่อวิธีการซ้อมวิธีการแบบ เรื่องฟิตเนสอะไรเงี้ยแล้วน้องๆหลายๆคนก็เหมือนพอแบบทุกคนมีพละกำลัง
อืม
แล้วบวกกับแท็กติกของโค้ชอะไรเงี้ย
อืม อืม
ผมก็มองว่าทุกคนก็สามารถแบบเล่นได้
อืม
ใช่ครับ
ครับ พี่ว่าอีกโจทย์หนึ่งที่หลาย ๆ คนฝ่ายบริหารต้องการให้กอล์ฟช่วยด้วย ก็คือเรื่องพัฒนาฟรองก์ ซัน ให้เป็นศูนย์หน้าที่แบบ คล้าย ๆ กอล์ฟใน ใน ในอดีตนะ
ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบ วิธีการฝึกซ้อมแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการเข้าใจ
อืม
กันด้วยมากกว่าแล้วก็สุดท้ายก็คือขึ้นอยู่กับโค้ชแล้วก็กับน้องๆเองว่าแบบว่าคือ
อืม
จะแลกเปลี่ยนกันแบบไหนมากกว่า
อืม
คืออยากให้แบบทั้งนักเตะแล้วก็ทั้งโค้ชได้คุยกัน ผมว่าน้องๆอาจจะไม่ได้เกร็งเท่าไหร่ เพราะว่ามาริโอเขาก็เป็นสไตล์แบบ
อืม อืม
เอ่อเข้าหานักเตะอยู่แล้ว แล้วก็แบบไม่ได้เครียดอะไรขนาดนั้น
อืม
ก็อยากให้น้องๆเข้าไปถามสิ่งที่ตัวเองควรปรับปรุงเลยดีกว่าอะไรเงี้ย อย่างผมก็แบบอาจจะเข้าไปถามโค้ชว่าแบบว่าแบบเฮ้ยมีอะไรที่ต้องให้ผมทำบ้างอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเราจะได้เหมือนกับพัฒนาทีมไปพร้อมๆกัน
อา
ประมาณ
นะครับแหม
ครับ
ตอบดีเป็นผู้ ผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นงานเป็นการนะ จะลงสมัคร
เป็นการ
สส <chuckles>
ครับ
เมื่อเข้าบอกเมื่อกี้บอกว่าเข้าไปคุยกับโค้ช แปลว่าโค้ชยังไม่ได้บอกว่า กลุ่มทีมชาติ สี่ คนยังวิ่งไม่ครบ
ใช่ๆ
คอร์ส
คือเขาเหมือนกับค่อยๆค่อยๆเพิ่มไปทีละนิดเพิ่มไปทีละนิดแต่สุดท้ายแล้วโค้ชบอกว่ายังไงก็
เออ ต้องวิ่ง
ก็ต้องวิ่งแล้วก็ต้องตามให้ทันน้องๆด้วยใช่ครับเพราะว่าคือไม่ต้องไม่ต้องคิดว่าแบบมาทีหลังแล้วไม่ต้องวิ่งนะวิ่งแน่นอน <chuckles> ครับ
เออ <chuckles> ครับ โอเคครับ
Yes, Alpha, one, two, come on, five. Come on, yes, Alpha. Hey, hey, Alpha. Hey, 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 come go. Hey, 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 hey. Hey, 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 Alpha, come on, hey, hey, hey. Hey, hey. Four, two. Hey, yes, yes. Hey. Yes. Seven. ไม่ได้ไม่ได้เอา